ปวดต้นคอ ตื่นนอนมาแล้วรู้สึกคอเคล็ดเหมือนคอตกหมอน อาการแบบนี้ต้องกินยาอะไร มีการอักเสบที่ค่อนข้างจะชัดเจน ก็เลยมุ่งเป้าไปที่ยาแก้ปวดกลุ่มต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือที่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงจะเคยมีปัญหาหลังจากตื่นนอนมาแล้วรู้สึกปวดแถวต้นคอ หันซ้ายก็ไม่ได้หรือบางคนหันขวาก็ไม่ได้นะคะ หันคอไม่สุดหรือที่เรามักจะเรียกว่าอาการนี้คืออาการคอตกหมอน ถ้าเป็นแล้วจะต้องกินยาอะไรเพื่อบรรเทา วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชม ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ภาวะปวดต้นคอ คอเคล็ด หันคอไม่สุด เอี้ยวคอไม่สุด รู้สึกเจ็บแปลไปหมดนะคะ อาการนี้หลายๆคนเรียกว่าอาการคอตกหมอนนะคะ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นหลังจากที่ตื่นนอนมานะคะ แต่ไม่ได้เป็นทุกเช้าที่ตื่นมานะคะ จะมีแค่บางครั้งที่รู้สึกมีอาการ แต่เชื่อว่าหลายๆคนอย่างน้อยในช่วงชีวิตหนึ่งน่าจะเคยเป็นสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่เมื่อเป็นแล้วก็จะรู้สึกรำคาญ บางคนก็อาจจะรู้สึกกังวลมากว่า เอ๊ะ อาการนี้มันคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วสาเหตุเกิดจากการนอนที่ผิดท่าในตอนกลางคืนนะคะ ทำให้คอด้านหนึ่งถูกยืดมากเกินไปนะคะ ทำให้พวกเอ็น พวกข้อต่อ พวกกล้ามเนื้อต่างๆ เกิดการอักเสบแล้วก็บาดเจ็บ ทำให้เกิดอาการปวดขึ้นได้นะคะ ถ้าเกิดอาการนี้ขึ้นมาแล้วเราจะกินยาอะไรเพื่อรักษาหรือบรรเทาอาการ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ สำหรับยาแก้ปวดตัวแรกที่จะนึกถึงเลยในอาการนี้นะคะ จะไม่ได้มุ่งเน้นไปที่พาราแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีการอักเสบที่ค่อนข้างจะชัดเจน ดังนั้นก็เลยมุ่งเป้าไปที่ยาแก้ปวดกลุ่มต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือที่เรียกว่า เอ็นเซด นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างยาเช่น ไอบูโปรเฟน นาพ็อกเซน หรือถ้าใครมีไดโคฟีแนกก็ทานได้นะคะ รวมไปถึงถ้าใครมีติดบ้านไว้อยู่แล้ว ถ้าเป็นยาแก้ปวดยี่ห้อโกเฟน ซึ่งจริงๆตัวยาก็คือไอบูโปรเฟนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็สามารถทานได้นะคะ และในคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารหรือว่าอายุเยอะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะโรคกระเพาะอาหารนะคะ ตัวเลือกหนึ่งที่จะใช้ก็คือจะเป็นยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นกลุ่มใหม่นั่นก็คือกลุ่ม coxib ซึ่งออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงกับ คอกซ์ ทู ซึ่งเป็นสาเหตุของการอักเสบโดยเฉพาะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ซีรีคอกซิบ หรือ อิโทริคอกซิบ อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ หรือถ้าใครมีตัวยาอื่นๆนอกเหนือจากที่ยกตัวอย่างมานะคะ ถ้าเป็นยากลุ่ม เอ็นเซด ก็สามารถทานได้ค่ะ ถ้าใครไม่ทราบว่าตัวยานั้นเป็นยากลุ่ม เอ็นเซด หรือไม่นะคะ ทักเข้ามาถามทางไลน์ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด นี้ก็คือทานทันทีที่มีอาการปวดนะคะ ทานได้ส่วนใหญ่จะทานหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็น แต่ก็จะมีบางตัวที่ออกฤทธิ์ค่อนข้างนาน เช่นเป็นยากลุ่มใหม่นะคะ ก็อาจจะกินแค่ วันละครั้งหรือสองครั้งนะคะ อันนี้ต้องดูที่ฉลากยาตามที่คนไข้ได้มานะคะ หรือสอบถามกับแพทย์หรือเภสัชกรที่จ่ายยาให้นะคะ เพราะว่ายาแต่ละตัวก็จะมีระยะเวลาการออกฤทธิ์ที่แตกต่างกันค่ะ และถ้าใครมีอาการกล้ามเนื้อตึงมากนะคะ บริเวณที่มีอาการปวดนอกจากจะหันคอไม่สุดแล้วนะคะ ยังมีกล้ามเนื้อเกร็งหรือว่าตึงมากนะคะ อันนี้ก็สามารถทานยากลุ่มคลายกล้ามเนื้อได้นะคะ จะเป็นโทเพอริโซน นอจิสิกก็ได้นะคะ แต่ตัวนอจิสิกต้องระวังนะคะ เพราะว่ามีตัวยาพาราผสมไปอยู่แล้ว ถ้าคนที่กินยาพาราควบคู่ไปด้วย อาจจะต้องคำนึงถึงปริมาณพาราที่ผสมอยู่ในนอจิสิกนะคะ วิธีทานก็ทานได้เลยค่ะ ทันทีที่รู้สึกว่ามีอาการเกร็งหรือตึงบริเวณต้นคอนะคะ ก็คือ หนึ่ง เม็ดหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นได้เลยค่ะส่วนในคนที่ทานยา เอ็นเซด ไปแล้วคลายกล้ามเนื้อไปแล้วอาการปวดยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ปวดมากคะแนนความเจ็บปวดนี้อยู่ประมาณ หกเจ็ด คะแนนขึ้นไปนะคะ อีกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะกินร่วมได้ก็คือทามาดอลนะคะ ซึ่งก็สามารถทานได้หลังอาหาร หนึ่ง เม็ดเช้าเที่ยงเย็นนั่นเองค่ะ ส่วนยาพาราถ้าใครมีแค่ยาพาราอยู่ที่บ้านสามารถทานได้ไหมนะคะ จริงๆก็ทานได้ค่ะ แต่ว่าแค่ว่าอาการคอเคล็ดคอตกหมอนนี้ส่วนใหญ่จะมีการอักเสบที่ค่อนข้างชัดเจน ตัวยาพารานี้ไม่ได้มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบกล้ามเนื้อ แต่สามารถทานเพื่อลดอาการปวดได้ค่ะ หรือในคนที่มีข้อห้ามข้อควรระวังในการใช้ยากลุ่ม เอ็นเซด เช่นในคนไข้ไตวายระดับ สี่ บี ขึ้นไปนะคะ ที่เป็นข้อห้ามในการใช้ยา เอ็นเซด หรือว่ามีการแพ้ยากลุ่ม เอ็นเซด ทั้งกลุ่มนะคะ ลักษณะนี้ก็สามารถใช้ยาพาราแทนได้ หรือจะกินทามาดอลควบคู่ไปด้วยก็ได้ค่ะ นอกเหนือจากการทานยาลดอาการปวดแล้วนะคะ หลายๆคนก็รู้สึกว่าทานยาไปแล้วยังไม่ค่อยรู้สึกสบายเท่าไหร่เลย บริเวณที่ปวดก็ยังปวดอยู่ปวดเกร็งๆอย่างนี้นะคะ หลายๆคนก็จะถามว่า เอ๊ะ แล้วพวกยาใช้ภายนอกนี้สามารถใช้ได้ด้วยหรือเปล่านะคะ ยาใช้ภายนอกนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบเลยทีเดียวที่ยกตัวอย่างมานะคะ ก็จะเป็นหลอดนี้ก็จะเป็นยานวดนะคะ เวลาทาแล้วก็จะรู้สึกออกร้อนนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีเป็นยาหม่องอยู่ที่บ้าน อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ รวมไปถึงพวกน้ำมันเหลืองต่างๆนะคะ ทาแล้วก็นวดบริเวณที่ปวดเบาๆได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเพิ่งปวดในวันแรกๆไม่แนะนำว่าให้นวดแรงหรือให้นวดกดแรงๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการระบมได้ พอระบมแล้วอาการปวดนั้นก็จะค้างอยู่นานเลยทีเดียวแทนที่จะหายภายใน สองสาม วันนะคะ บางคนไปนวดมาอาจจะระบมมากเป็นอาทิตย์เลยก็มีค่ะ หรือในบางคนนะคะ ไม่มีคนนวดให้ไม่รู้จะไปนวดที่ไหนนะคะ อีกไอเทมหนึ่งที่แนะนำก็คือเมื่อคืนลองใช้แล้วนะคะ เป็นลูกบอลนวดสามารถวางกดบริเวณที่กล้ามเนื้อเกร็ง บริเวณที่กล้ามเนื้อปวดเนี่ยได้เลยนะคะ ก็จะรู้สึกค่อนข้างดีกว่าการที่เราใช้มือกดนวดธรรมดานะคะ ลูกบอลเนี้ยก็สามารถใช้ได้ ถ้าไม่มีใช้เป็นลูกเทนนิสแทนก็ได้ค่ะ ส่วนวิธีการนวดในคนที่มีอาการคอเคล็ดคอตกหมอน นวดด้วยตัวเองก็มีนะคะ สามารถ ดูได้ในคลิปเก่าๆของช่องเราค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับยาที่ใช้ในการรักษาหรือบรรเทาอาการปวดในคนที่มีอาการคอตกหมอน คอเคล็ดหันคอไม่สุดปวดต้นคอมากนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ ยาที่สามารถใช้ได้กลุ่มแรกเลยก็จะเป็นยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ หรือที่เรียกกันว่ายากลุ่ม เอ็นเซด ยกตัวอย่างยาเช่นไอบูโปรเฟน นาพ็อกเซน ไดโคลฟีแนกรวมไปถึงยาตัวอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ อาจจะเป็นซีลีคอกซิบ อิโทริคอกซิบ ซึ่งเป็นตัวยาใหม่ๆของกลุ่มนี้เลยนะคะ อันดับที่สองถ้ามีกล้ามเนื้อเกร็งร่วมด้วย ก็แนะนำให้ใช้เป็นยาคลายกล้ามเนื้อได้นะคะ แล้วก็ถ้าปวดมากๆอาจจะใช้ยาทรามาดอลร่วมด้วยได้ค่ะ ส่วนยาพาราเซตามอล ยาสามัญประจำบ้านของเราก็สามารถใช้ในการรักษาอาการนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ รวมไปถึงยานวดยาใช้ภายนอก หรือแม้แต่พวกสเปรย์ต่างๆ ก็สามารถพ่นไปบริเวณที่ปวดแล้วก็นวดคลึงเบาๆร่วมด้วยได้ค่ะ และโดยปกติอาการเนี้ยจะดีขึ้นภายใน สองสาม วันนะคะ แต่ถ้าอาการยังค้างอยู่นานปวดเป็นอาทิตย์เลยหันคอไม่สุดสักที หรือว่ามีปวดซ้ำๆปวดมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้แนะนำพบนักกายภาพหรือพบแพทย์เพื่อให้ช่วยตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้นสามารถแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะคะ at บัณฑิตคลินิก at b u n d i t c l i n i c ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะ อยู่จังหวัดอุบลทั้งสองสาขานะคะ โทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ